สวัสดีค่ะ YG เปิดเผย BABYMONSTER จะไม่ใช่วงที่มีสมาชิก 7 คน เตรียมเปิดเผยการประเมินครั้งสุดท้าย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ YG Entertainment ได้ทยอยเปิดตัวสมาชิกทั้ง 7 คนในทีมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่าย ที่มีชื่อว่า BABYMONSTER ซึ่งสมาชิกแต่ละคนมีเสน่ห์และความสามารถที่โดดเด่นเฉพาะตัว ซึ่งสมาชิกทั้ง 7 คนมีทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น และไทย ได้แก่ ฮารัม อายอน ชิกิต้า อาสะ โรรา ภริตา และรูกะ ล่าสุดวันที่ 6 มีนาคมก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆไปอีก โดยการปล่อยคลิปทีเซอร์ที่มีข้อมูลเปิดเผยมาว่า BABYMONSTER จะต้องเข้ารับการประเมินครั้งสุดท้าย เพื่อคัดเลือกสมาชิกทีมเดบิวต์ซึ่งพวกเขาจะได้เดบิวต์ไม่ครบทั้ง 7 คน จากคลิปยางฮยอนซอกกล่าวว่าหยานฮยองซอก พวกเราต้องเปิดเผยการประเมินครั้งสุดท้ายต่อแฟนๆ ซึ่งจะถูกจัดขึ้นก่อนที่จะมีการตัดสินสมาชิกวง BABYMONSTER แล้วค่อยตัดสินสมาชิกที่ดูดีที่สุดของ BABYMONSTER ค่ะ แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆได้ยินก็เข้ามาคอมเมนต์สาปส่งกันรัวๆในโซเชียลจนขึ้นเทรนด์นะคะ โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยโดยกล่าวว่า เขาจะตัดออก 3 คนให้เหลือ 4 คนเหมือนแบล็กพิ้งก์หรอครับ สรรหาทำนะอีตึกดำ การตลาดบนความรู้สึกของแฟนคลับ มันใช้ได้ผลกับแบล็กพิ้งก์ก็จะมาเอาใช้กับ BABYMONSTER เดี๋ยวนี้ค่ายใหญ่ๆชอบเล่นใจกับความรู้สึกแฟนคลับ อุตส่าห์ปักเมนรอไว้แล้ว อย่าให้รู้ว่าแกงนะ ไม่ใช่สุดท้ายก็เดย์7คนเหมือนเดิม จะสาบส่งเชียวเลย ถ้าแกงอะสงสารน้องๆ ว่าไหมแล้วตอนเปิดตัวทำซะยิ่งใหญ่เรียกกระแสสุดๆเชียวเลยทีนี้ จะมาทำให้แฟนคลับของน้องแต่ละคนตีกันอีกในอนาคตหรอ จะมาแนวแบบไม่ใช่7 member เพราะจะให้ทุกคนกลมกลืนเป็นหนึ่งหรือเปล่า แต่ถ้าจะวัดจากที่เคยเดย์เกิร์ลกรุ๊ปมา ค่ายนี้เขาทำแบบ 4 คนมาตลอดอะก็คิดอยู่ตั้งแต่ 2NE1 ละ ก็แล้วจะทำคลิปแนะนำตัวอะไรให้มันวุ่นวาย ถ้าคัดออกจริงนี่ผีมาก แคนนี่ครบเครื่องมากเลยนะ แต่กลัวโดนตัดเพราะเรื่องอายุจัง ช่วงนี้แต่ละตึกคืออีหยังวะเป็นอะไรก่อน แล้วจะเปิดเผยรายชื่อสมาชิกแต่ละคนออกมาทำไม เล่นกันใจเด็กกับใจแฟนคลับ จะเหลือ 5 แบบนิวจีนไหม หรือ 6 หรือ 4 เพราะอย่างมันชอบเลขคู่ 7 คนเหมือนเดิมแหละ ตัดต่อเอากระแสไปงั้น แม้ใจอยากจะได้ 5-6 กำลังดี 7 คนเยอะไป มันมีคนไม่ค่อยเข้ากับวงเท่าไหร่ด้วย แต่ใดๆคือรีบเดทเถอะอย่าให้มันเยอะมาก วงอื่นเขาทิ้งห่างไปเป็นดาวเนปจูนแล้ว ไอการตลาดแบบเดิมๆพอเถอะ คนสมัยนี้เขามีตัวเลือกจ้า ไม่ใช่ต้องมารอแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต BABYMONSTER จะไม่ใช่วงที่มีสมาชิก 7 คน พร้อมคอมเมนต์แฟนคลับ ซึ่งแอนก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ